สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ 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 หมอพรทิพย์นะคะ หมอสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลชลบุรีนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสูตินรีสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้นะคะ หมอจะตอบเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้นะคะ หมอจะมา เอ่อ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะคะ แต่ว่าตอนอย่างนี้คนไข้ยังไม่ค่อยมีนะคะ ก็ถ้าท่านใดมีคำถามก็มาพูดคุยกันเล่นกันใน TikTok ใน live นี้ได้นะคะ ปัญหาสูตินารีก็ยินดีได้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ โอเค ท่านใดมีคำถามก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หมอจะมาตอบให้นะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสูตินารีก็พิมพ์ทิ้งไว้นะคะ หมอก็จะคอยทยอยตอบให้นะคะ วันนี้ก็อากาศที่นี่ก็ฝนตกนิดหน่อยนะคะ อากาศเริ่ม เย็นแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกท่าน วันนี้จริงๆแล้วหมอมีเรื่องจะคุยเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวรอให้มีผู้ชมเข้ามาอีกสักระยะหนึ่งก่อนเราจะมานั่งคุยกันนะคะ ก็หมอพรทิพย์นะคะ หมอกุ๋ยกิกี้นะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของหมอเจนหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับนารีเวชทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อนนะคะ หรือว่าภาวะเอ่อปัญหาปัสสาวะเล็ดเป็นต้นนะคะ อันนี้เราจะดูแลครอบคลุมรวมถึงการตั้งแต่การรักษาด้วยยาหรือว่าการรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามก็ถามไว้ได้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ มีผู้ชมเข้ามาขอหมอเช็คนิดนึง สวัสดีทุกท่านนะคะ โอเค สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้หมอจะมาอธิบายแล้วกันนะคะว่า เอ่อ ภาวะมดลูกหย่อนหรืออุ้งเชิงกรานหย่อนมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็ถ้ายังไม่มีคำถามเดี๋ยวหมอจะเล่าให้คร่าวๆแล้วกันค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยพออายุมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้ำ อ่า มีพี่น้ำมาทักทาย ก็พอคนเราเมื่อผู้หญิงเรานะคะ พออายุมากขึ้นเนี่ย ปัญหากวนใจอย่างนึงเลยค่ะ ที่จะตามมาก็คือปัญหาเกี่ยวกับช่องคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่องคลอดแห้งนะคะ ช่องคลอดหย่อนคล้อยนะคะ ไม่กระชับหลวม หรือว่าปัญหาเรื่องปัสสาวะนะคะ ในคนไข้ที่อายุมากขึ้นเนี่ย จะมีทั้งปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดนะคะ อั้นไม่ค่อยได้นะคะ ซึ่งบางทีก็สร้างความรำคาญให้กับคนไข้อย่างมากเลยนะคะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่โรคที่อันตรายร้ายแรงอะไร แต่ก็สร้างความรบกวนให้กับทุกคนเลยนะคะ วันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอาการของ โรคเหล่านี้ว่ามันทำให้เกิด เกิด เกิดโรคได้ยังไงนะคะ ก็จริงๆแล้วมดลูกของเราเนี่ย อันนี้เดี๋ยวหมอมีไดอะแกรมให้ดูด้วยนะคะ นี่นะคะ เตรียมไว้ให้ จริงๆแล้วอันนี้นะคะ หมอจะให้ดูนะคะ เนี่ย อันนี้คือมดลูกปกติใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือมดลูกเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือ เอ่อกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลำไส้นะคะ สิ่งที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเป็นแผ่นๆตรงเนี้ย เนี่ยแหละค่ะ ก็เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ มันเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยที่เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ คอยประคองกระเพาะปัสสาวะนะคะ ช่องคลอดเรา มดลูกเรา แล้วก็ ตัวไส้ตรงไว้นะคะ ทำให้มันอยู่ในที่ในทางของมันที่ควรจะเป็นเนาะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะ แผ่นเนี้ย มันก็จะก็จะก็จะเกิดความหย่อนคล้อยนะคะ รวมถึงเอ็นที่ประคองรอบๆทางเดินปัสสาวะเนี่ย รวมถึงเอ็นที่ประคองรอบๆท่อปัสสาวะนะคะ เอ่อ ทางช่องคลอดเนี่ย มันก็จะมีความหย่อนเนาะ เวลาพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย มันก็จะมีความยืดตัวหย่อนคล้อยลงมานะคะ โดยเฉพาะคนไข้ที่มีน้ำหนักอ้วนมากๆ ตรงนี้มันก็จะหย่อนออกมาเยอะเลยค่ะ นะคะ แล้วในที่สุดมันก็อาจจะสามารถปิ้นออกมาทางช่องคลอดได้เลย ทำให้หลายท่านเนี่ยตกใจนะคะ เวลาแบบมีก้อนอะไรก็ไม่รู้ยื่นออกมาทางช่องคลอดนะคะ สุดท้ายก็จะต้องมาหาหมอนะคะ ว่าให้หมอช่วยดูให้หน่อย ทำไมมันเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็จะเป็นภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อนนั่นเองเนาะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีแค่ก้อนยื่นธรรมดา ส่วนบางคนเนี่ยโอ้เป็นหนักเลยค่ะ โอ้ถึงขนาดแบบว่าปัสสาวะมีปัญหาด้วยนะ ไม่ว่าจะปัสสาวะเล็ดราดอั้นไม่ได้นะคะ หรือว่า ฉี่ไม่ออกเลยก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้ามันยื่นออกมามากนี่ก็คือปัสสาวะไม่ออกเลย คนไข้ก็จะรู้สึกอ้อยทรมานนะคะ สุดท้ายก็ต้องมารักษาแบบทันแบบฉุกเฉินเลยนะ ซึ่งถ้าเรารู้ว่าเราเริ่มมีอาการตั้งแต่ต้นๆเนี่ย เราป้องกันได้ค่ะ โดยเฉพาะที่สาวๆอย่างพวกเรานะคะ อย่างหมอเป็นต้นนะคะ เราก็ต้องอย่าให้อุ้งเชิงกรานเราหย่อนนะคะ วิธีแก้วิธีป้องกันเนี่ยมันมีเยอะมากเลยค่ะ อันแรกเลยหนึ่ง เราต้องรักษาแล้วว่าอาจจะเป็นเรื่องยากที่สุดก็ได้นะคะ ก็คือหนึ่งเราต้องรักษาน้ำหนักตัวเราให้คงที่ค่ะ ห้ามกินเยอะเกินไปนะคะ มันจะอ้วนนะคะ กินเยอะเราก็จะทำให้อ้วนนะคะ พออ้วนสิ่งที่สิ่งที่จะตามมาก็คือ แรงดันในช่องท้องค่ะ มันจะไปดันอย่างนี้ค่ะ ดันแบบอืดจนกระบังลมมันปิ้นออกมาเลยนะคะ โอ้โห มันฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่ามันมีขึ้นมาแล้วจริงๆค่ะ คนไข้หลายๆคนเนี่ยพอน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย ก้อนก็จะยื่นออกมาทางช่องคลอดแบบใหญ่ๆเลยนะคะ หรือบางคนมีโรคบางอย่างที่ทำให้ไอจามปัสสาวะเล็ดค่ะ เออ ขอโทษค่ะ มีโรคบางอย่างที่ทำให้แรงดันในช่องท้องเพิ่มขึ้น เช่น มีน้ำ มีโรคบางอย่างที่ทำให้มีน้ำในช่องท้องเนาะ บางคนเป็นโรคไอเรื้อรังเนาะ ไอโรคปอด โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ ซึ่งทำให้ทุกท่านเนี่ยไอมากๆเนี่ย สิ่งที่จะตามมาเลยก็คือแรงดันในช่องท้องก็จะมากขึ้น ก้อนก็จะยื่นออกมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเรามีภาวะไอเรื้อรังนะคะ แล้วก็มีภาวะท้องผูกเนาะ ต้องเบ่งบ่อยๆนะคะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แต่กี้นี้กำลังไลฟ์อยู่ อยู่ดีดับ อันนี้เป็นการ live ครั้งแรกของหมอนะคะ อาจจะตะกุกตะกักบ้างนะคะ ขอดูนิดนึง อืม เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจทำไมเกิดอะไรขึ้นกับหมอนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปเรื่องมดลูกหย่อน อุ้งเชิงกรานหย่อนต่อไปนะคะ ท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วเคยมีปัญหาเกี่ยวกับช่องคลอดนะคะ ไม่ว่าจะช่องคลอดหลวมช่องคลอด หย่อนคล้อยหรือว่าเจ็บแห้งแสบเนี่ย อันนี้พิมพ์กันมาคุยกันในลักษณะเพื่อนหญิงเพื่อนสาวปรึกษากันได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อเขินอายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สบายใจก็ direct มาคุยกันได้นะคะ เราก็จะให้คำปรึกษาเท่าที่เราจะให้ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆอยากให้ไปพบแพทย์มากกว่า เพราะว่าจะได้รับการตรวจภายในหรือว่าตรวจหาสาเหตุของภาวะโรคต่างๆได้อย่างละเอียดนะคะ อันนี้การคุยในไลน์ในแชทอาจจะเป็นแค่คำแนะนำในช่วงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ คราวนี้ อ่ะ คราวนี้ตอนนี้เราคุยกันแล้วว่า เอ่อ อะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้อุ้งเชิงกรานหย่อนเนาะ คราวนี้เนี่ย คราวนี้มาดูวิธีการรักษาบ้าง โอ้ การรักษาเนี่ยจริงๆแล้วมีอันนึงเลยค่ะที่หมออยากจะแนะนำให้ทุกท่านลองทำดูนะคะ ก็คือการฝึกขมิบช่องคลอดค่ะ บางคนอายุน้อยๆเนี่ยขมิบเป็นอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นเวลาเราเอ่อกำลังปัสสาวะอยู่ใช่ไหมคะ แล้วปัสสาวะยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าลองขมิบสักทีหนึ่งเนี่ย การที่เราจะทำให้ปัสสาวะเนี่ยหยุดขึ้นมากระทันหันได้เนี่ย นั่นคือการขมิบ ช่องคลอดหรือว่าขมิบอุ้งเชิงกรานได้อย่างถูกต้องแล้ว นะคะ แปลว่ากล้ามเนื้อนั่นแหละเป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้เราเนี่ย เอ่อ ที่เราจะต้องบริหาร คราวนี้พอเราได้ความรู้สึกนี้แล้วเนี่ย พอเมื่อเวลาที่เรากำลังนั่งดูทีวีอยู่นะคะ กำลังเล่นมือถือหรือว่าดูไลฟ์หมออยู่นะคะ ลองขมิบดูนะคะ ถ้าขมิบที่ถูกที่ดีเลยนะ หลายคนชอบไปว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาไปหาหมอนะคะ และมีปัญหาช่องคลอดทีไรเนี่ย หมอชอบพูดว่าให้ขมิบตลอดเลยนะคะ เอ่อ ขมิบเนี่ยมันดียังไงนะคะ เพราะว่าการขมิบช่องคลอดเนี่ยจะทำให้ กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆทวารหนักหรือว่ารอบๆท่อปัสสาวะในแล้วก็รอบๆช่องคลอดเนี่ย มันแข็งแรงขึ้น แล้วมันจะช่วยในการประคับประคองท่อปัสสาวะน้องสาวเราช่องคลอดเราแล้วก็ เอ่อส่วนไส้ตรงให้ได้แข็งแรงขึ้น พอเวลาเราไอจามเราเบ่งเนี่ย เราก็จะไม่มีปัญหาปัสสาวะค่ะ แล้วก็ไม่มีก้อนยื่นมาทางช่องคลอดนะคะ วิธีการขมิบเลย เวลาขมิบเนี่ย ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบวิธีที่ถูกต้อง คือเราต้องขมิบค้างไว้นะคะ ขมิบค้างไว้อย่างน้อยเนี่ย เอ่อ สามวินาทีก็พอนะคะ ไม่ต้องนานเกินไปนะคะ เอาให้ได้ก่อน สามวินาทีเนี่ย อันนี้บางคนก็อาจจะได้แค่วินาทีเดียว เราต้องฝึกนะคะ พวกนี้มันเป็นกล้ามเนื้อที่เราไม่ค่อยได้ไปสนใจมันเท่าไหร่ แต่พอเราพยายามตั้งใจ จินตนาการนึกถึงกล้ามเนื้อนั้น กล้ามเนื้อรอบช่องคลอดเรานะคะ แล้วขมิบค้างไว้ สามวินาที เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมๆกันดูนะคะ ท่านใดว่างๆนะคะ เล่น TikTok อยู่นะคะ สมมุติอันนี้เป็นมือหมอนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ไม่ใช่สมมุติค่ะ อันนี้มือหมอนะคะ แต่ว่าสมมุติอันนี้เป็นช่องคลอด เอ่อ เป็นกล้ามเนื้อของทุกท่านนะคะ คราวนี้เดี๋ยวพอเราขมิบให้ทำตามมือหมอเลยนะคะ พอหมอให้สัญญาณขมิบค้างไว้ สามวิแล้วปล่อย ลองทำพร้อมๆกันดูนะคะ อ่า เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขมิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม และปล่อย อ่า ง่ายไหมคะ เดี๋ยวเราลองซ้ำอีกทีนึงนะคะ ขมิบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม และปล่อย สุดยอดเลยค่ะ ถ้าท่านใดทำได้นี่ยกโป้งให้เลยนะคะ จริงๆแล้วเราต้องขมิบอย่างเงี้ยประมาณครั้งละสิบทีเท่านั้นเองนะคะ สิบที แล้วเราก็ขมิบเป็นช่วงเช้า ช่วงกลางวัน แล้วก็ช่วงเย็น อันนี้คือขั้นต้น แต่ว่าท่านใดที่ขมิบได้เก่งแล้วเนี่ย สามารถขมิบได้มากกว่านี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำอย่างเงี้ยได้บ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันปัญหาปัสสาวะเล็ดในอนาคตแล้วก็ปัญหาช่องคลอดหย่อน นะคะ ลองทำดูนะคะการขมิบช่องคลอดนี่ง่ายมากๆเลยนะเราจะได้ไม่ต้องไปหาหมอเพื่อขอรับการรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะบางคนกลัวมากเลยกลัวห้องผ่าตัดเห็นหมอแล้วใจสั่นความดันขึ้น นะคะ ลองดูค่ะโอเคสวัสดีก่อนที่จะไปเรื่องถัดไปสวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามาดู live ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะอันนี้เป็น live ครั้งแรกของหมอเลย นะคะ หมอพรทิพย์นะคะเป็นหมอสูตินรีแพทย์นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่ดูอยู่นะคะ นี่มันดูยังไงนะ โอเคมีใครอยู่กับเราบ้างโอเค สวัสดีนะคะสวัสดีน้องซันด้วยนะคะไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในแชทหรือเปล่านะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอเคค่ะทุกท่านคะเวลาเราขมิบเกี่ยวกับบริหารอุ้งเชิงกรานเนี่ยมันจะทำให้อุ้งเชิงกรานเรากระชับขึ้นนะคะแล้วเวลาที่ทุกท่านเนี่ยเคยไหมคะเวลาเราไอแล้วเราเอามือปิดปากอย่างนี้อุ๊บ อย่างเช่นสมมติเวลาเราหมอจะไอปุ๊บ <coughs> หมอจะยกมือขึ้นมาปิดปากโดยไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะแต่ว่าในคนไข้บางคนเนี่ยที่มีปัญหาปัสสาวะเล็ดเวลาไอจามเนี่ย หลายครั้งเลยนะคะที่เวลาเราไอปุ๊บเนี่ย <coughs> ปัสสาวะมันเล็ดออกมาแล้วอะค่ะทำยังไงดีนะ หมอมีวิธีค่ะก็คือเราจะต้องฝึกขมิบอย่างที่หมอบอกไปตอนต้นคลิปก็คือเราจะต้องเออต้นต้นไลฟ์นะคะว่าเราจะต้องฝึกขมิบไว้เพราะว่าถ้าเราควบคุมกล้ามเนื้อได้ดีแล้วเนี่ยเวลาเราจะไอค่ะเราจะขมิบกล้ามเนื้อนี้ไว้ก่อน แล้วพอเราไอปุ๊บ ความกระชับของอุ้งเชิงกรานเราอะค่ะจะช่วยประคองท่อปัสสาวะให้ไม่เล็ด นะคะนี่เรามาดูกันนะคะอันนี้คือท่อปัสสาวะของเรานะคะแล้วก็อันนี้ก็คือกล้ามเนื้อของเราเนาะคราวนี้ถ้าทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องไอจามปัสสาวะเล็ดแล้วเนี่ย เราไอแรงๆ ฮัดชิ่วหรือเรากำลังจามกำลังไอเนี่ยแล้วเราขมิบกล้ามเนื้อเส้นนี้ที่หมอชี้ไว้ให้ดูเนี่ยขมิบไว้นะคะเห็นไหมเอ่ยโอเค แล้วพอเราไอเนี่ย ใน หนึ่งถึงสอง วินาทีนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยพอมันรัดแล้วเนี่ยค่ะท่อปัสสาวะมันจะไม่รั่วนะไม่ซึมนะคะจะทำให้อาการของทุกท่านดีขึ้นจริงๆนะคะไม่ต้องมากินยาไม่ต้องมาหาหมอเลยค่ะ นะคะจริงๆแล้วพวกโรคพวกนี้รักษาง่ายมากเลยแต่ว่ามันอาจจะต้องเหนื่อยกับการปรับพฤติกรรมเล็กน้อยนะคะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามนะคะถ้าท่านใดมีคำถามรบกวนพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวหมอจะทยอยตอบนะคะยังไม่มีใครถามอะไรหมอเลย โอเค เอ๊ะมันดูยังไงนะว่าเรามีคนดูกี่คนอยู่หมอก็ดูไม่ค่อยจะเป็นนะคะ เอ๋ มันดูยังไงนะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเชิงกราน อุ้งเชิงกรานของเรา เกี่ยวกับปัญหาช่องคลอดของเรา หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับน้อง น้องสาวเราเนาะ บางคนก็จะมีอีกกลุ่มนึงนะคะ อันนี้เมื่อกี้นี้หมอพูดไปก็จะเป็นกลุ่มแบบอายุเยอะหน่อยเนาะ ก็จะกลับมากลุ่มอายุน้อยบ้าง เอาใจ เอาใจสาวๆที่เข้ามาฟังบ้างนะคะ เนาะ น้องสาวของเราเนี่ยบางทีก็ชอบดื้อกับพวกเราใช่ไหมคะ น้องสาวก็คือกีกี้ของเราก็คือช่องคลอดหรือแคมของเราเนี่ย น้องสาวบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหานะคะ บางคนก็จะมีแคม แคมเล็กอะค่ะ ที่มันไม่เล็กเท่าไหร่นะคะ บางคนแคมเล็กเนี่ยมันยาวมากเลยนะคะ ก็จะแบบมีปัญหาบางทีใส่กางเกงชั้นในแล้วมันก็เสียดสีเนาะ โดยเฉพาะหนังตรงบริเวณแคมเล็กเนี่ย เวลาเราใส่กางเกงชั้นในที่มันแน่นๆเนี่ยมันอาจจะรัดหรือเจ็บได้นะคะ ปัญหาพวกนี้จริงๆก็เป็นปัญหาของสตรีที่เจอเยอะ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องไปจบลงเอยด้วยการผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดซ่อม ผ่าตัดเอาตัวแคมเล็กที่ยาวเกินไปออกเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คือมีคุณหมอหลายด้านมากเลยนะคะ ที่ เอ่อ ที่ทำได้นะคะ ทั้งคุณหมอพลาสติกเนาะ คุณหมอสูตินรีนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นปัญหาที่เจอได้เยอะเนาะ ก็ใจจริงหมอไม่อยากให้ ให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ คือถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องแคร์มากเนี่ย หมอว่าปรึกษาหมอได้นะคะ ไม่ต้องทนเจ็บนะคะ พวกปัญหาเกี่ยวกับน้องสาวเนี่ย ถ้ากังวลใจก็มาปรึกษาสูตินรีดีกว่าค่ะ โอเค มีคำถามมาแล้วนะคะ จาก เอ่อ เพื่อนๆใน TikTok ของเรานะคะ ก็มาถามหมอว่า โอ้ คนไข้ คนไข้ทราบเลยว่าเป็น พี ซี โอ เอส ด้วย แล้วก็มีปัญหาก็คือน้ำหนักเพิ่ม ขนยาวขึ้น ขนแบบ อย่างเช่นหนวดอย่างเงี้ยยาวขึ้น ขนแขนก็ยาวขึ้นได้เนอะโรคนี้นะคะ แล้วก็คราวนี้พอมันเป็นเยอะเป็นทั้งตัว ไม่เอาเป็นตำแหน่งอื่น ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นที่หลัง เป็นที่แขน เป็นที่ขาเนอะ ก็ไม่รู้ว่าจะรักษาเรื่องขนยังไง โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะที่ถามมา งั้นหมอจะตอบทีละประเด็นก่อนเลยเนาะ ก็คืออันแรกเลยก็คือเรื่อง เอ่อ พี ซี โอ เอส ก่อนนะคะ พี ซี โอ เอส เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ถ้าเป็นแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือจะเป็นโรคที่เกิดจากถุงน้ำรังไข่ของผู้หญิงเราเนี่ยมันมีหลายใบมากเกินไปมันไข่ไม่ตก พอไข่ไม่ตกก็ สร้างฮอร์โมนผู้ชายเยอะเกิน พอสร้างผู้ชายฮอร์โมนเยอะเกินผู้หญิงอย่างเราก็จะไม่ค่อยชอบนะคะ มันก็จะมีหนวดมีสิวผิวมันนะคะ ทำให้มีปัญหาเรื่องผิวหน้าของพวกเรานะคะ ต้องไปคอยเลเซอร์รักษาสิว คราวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก่อนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่มีสาเหตุค่ะ บางคนก็เป็นขึ้นมาเองนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่น้ำหนักผู้หญิงเรามากขึ้นเร็วนะคะ บางทีช่วงไหนที่กำลังเป็นช่วงหน้าทุเรียนหน้าหมอนทองเนี่ย ก็จะ ทานเยอะน้ำหนักขึ้นนะคะ พอน้ำหนักขึ้นเร็วเกินไปเนี่ย ความสมดุลของฮอร์โมนเนี่ยก็จะไปทำให้ไข่ไม่ตกนะคะ เออหมายถึงว่าฮอร์โมนไม่สมดุลนะคะ ไปทำให้ไข่ไม่ตก พอไข่ไม่ตกปุ๊บก็จะสร้างฮอร์โมนผู้ชาย การรักษาเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มที่ลดน้ำหนักค่ะ อาจจะฟังดูยากนิดนึง แต่ถ้าลดน้ำหนักมันจะหายนะคะ แล้วต่อมาคำถามที่เพื่อนฝากไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ถามว่าทำไมขนมันดกแล้วมันจะรักษายังไงคะหมอ อ่ะ ก็ย้อนกลับไปคำถามแรกเลยก็คือหนึ่งลดน้ำหนักนะคะ อันที่สองก็คือ เอ่อ การใช้ฮอร์โมนช่วยนะคะ การใช้ฮอร์โมนช่วยเนี่ย ส่วนใหญ่หมอสูตินรีก็จะแนะนำเรื่องการรับประทานยาคุมกำเนิดที่มีลดในที่มีฤทธิ์ในการลดฮอร์โมนผู้ฮอร์โมนเพศชายลงนะคะ แล้วก็แก้อันดับที่สามเลยก็คือการเลเซอร์ แต่ว่าการเลเซอร์ขนเนี่ยหมอว่าน่าจะเป็นสาเหตุท้ายๆเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้ขนที่น้อยลงอย่างที่เราต้องการเนาะ บางทีมันก็จะกลายเป็นขนล้มแหลมนะคะ ขนล้มแหลมในผู้หญิงอย่างเราก็ไม่ชอบขนล้มแหลมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ขอตอบคำถามของคุณ เอ่อ คุณเพื่อน TikTok เราที่ถามไว้นะคะ ก็คืออันแรกเลยลดน้ำหนักก่อนนะคะ อันที่สองก็คือใช้พวกยากลุ่มฮอร์โมนนะคะ ยาคุมกำเนิดนะคะ เพื่อที่มีฤทธิ์ในการลดฮอร์โมนผู้ชายด้วย จะช่วยลด จะช่วยได้นะคะ โอเค อันนี้ตอบคำถามแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่พิมพ์คำถามมาเนอะ ทำให้เราไม่เหงาเนอะ มีอะไรคุยกันนะคะ โอเค ระหว่างนี้ ทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หมอพรทิพย์นะคะ หมอสูตินรีจากโรงพยาบาลชลบุรีค่ะ วันนี้หมอก็มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของสตรีนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามทิ้งไว้ก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงเราเราคุยกันในแบบสบายๆนะคะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ คุณนีบี้บอกบอกหมอว่าแบบว่าที่หมอแนะนำไปก็คือคุณหมอให้ลดน้ำหนักแล้วก็กินยาคุมเหมือนที่หมอพูดเลยใช่ค่ะ หมอสูก็จะแนะนำอะไรที่เราจะแนะนำอะไรที่ทำง่ายแล้วก็ทำที่ไม่ไม่เจ็บตัวให้ก่อนเนาะส่วนเรื่องเลเซอร์หรือเรื่องรักษาขนอะไรเงี้ยเราว่าอันนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูหลังจากการรักษาอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทานยาคุมรักษาเรื่อง พี ซี โอ เอส เนี่ยประมาณสักสามเดือนขึ้นไปนะคะ อย่างน้อยประจำเดือนก็จะได้มาเป็นรอบ แล้วก็เรื่องสิวเรื่องขนเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ มันอาจจะไม่ได้ทันใจเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะ โอเคแล้วเรื่องลดน้ำหนักของผู้หญิงนี่เป็นเรื่อง เรื่องเรื่องยากนะคะ หมอเข้าใจดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสูตินะเกี่ยวกับจิมมี่กิกี้หรือว่าน้องสาวหรือว่าช่องคลอดของเราเนี่ย อยากให้กดไลค์กด Subscribe Follow ของหมอไว้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีความรู้ เดี๋ยวหมอจะทำคลิปให้ความรู้เรื่อยๆนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าหมอจะทยอยทำให้ทุกท่าน ให้ความรู้ทุกท่านเนี่ย จะได้เข้ามารับเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หมอเนี่ยกำลังมาเรียนต่อเฉพาะทางนะคะ ด้านสุด ด้านด้านเวชศาสตร์เชิงการสตรีและศัลยกรรมซ่อมเสริมนะคะ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ตอนนี้เรียนปีที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกเก้าเดือนจะเจอกันค่ะ จะกลับมาที่โรงพยาบาลชลบุรีนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเชิงการสตรีนะคะ เกี่ยวกับปัญหาอุ้งเชิงกรานเนี่ยปรึกษาหมอได้นะคะ ก็จะมาไลฟ์ให้คำแนะนำทุกท่านนะคะ ตามไลฟ์ TikTok อย่างนี้เรื่อยๆค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอเค ถ้าท่านใดมีคำถามก็ทิ้งไว้นะคะ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันสบายๆค่ะ ไม่ต้องเขินอายนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีคนไข้มาหรือยังนะ ตอนนี้หมอกำลังเอ่อมาออกตรวจที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีค่ะ ถ้าท่านใดมีคอมเมนต์ก็หรือมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับ ปัญหาเกี่ยวกับนารีเวชก็ทิ้งไว้ได้นะคะ หมอจะทยอยตอบนะคะ โอเค เรามาทักทายกันดีกว่า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังหมอนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้ถ้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็เมื่อสักครู่นี้ก็หมอก็มีไลฟ์นะคะ แล้วก็ได้ให้คำอธิบายเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับอุ้งเชิงกรานสตรี แล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อภาวะมดลูกหย่อนเนาะ หมอได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการปัสสาวะเล็ดนะคะ แล้วก็ หมอได้แนะนำแล้วก็ได้สอนเกี่ยวกับการเอ่อ เกี่ยวกับการให้ให้การให้ให้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการขมิบที่ถูกต้องไปนะคะ ถ้าท่านใด สนใจก็ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามได้นะคะ จะพยายามทยอยออกคลิปใหม่ๆให้เรื่อยๆนะคะ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ เราก็ไลฟ์มาประมาณโอ้นานแล้วเกือบ ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ถ้าท่านใดมีคำแนะนำอะไรยังไงไดเรกมาคุยกันได้นะคะ ถ้าคำถามทุกท่านน่าสนใจหมอจะเอามาหรือหรือเป็นอะไรที่ประเด็นที่หมออาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าทุกท่านอยากรู้นะคะ ก็ถามกันมาได้หมอจะทำคลิปมาสอน แล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณคุณนิวบี้มากดไลค์หมอรัวๆเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูมาคุยกันเรื่อยๆในคราวหน้าแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็หัวใจหรือเปล่า สามร้อยสามสิบสาม ดวงนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมหมอนะคะ หมอพรทิพย์นะคะ หมอชื่อเล่นชื่อกุ๋ยนะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ หมออยู่ที่รามาด้วยนะคะ รามาจากรามาพญาไทนะคะ แล้วก็อยู่ที่สมิติเวชบางวันนะคะ สมิติเวชชลบุรีนะคะ มีอะไรก็เข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ